ทีนี้ประสานงานขายก็จะรู้ข้อมูลทั้งหมดนะคะสถาปนิกก็คือไว้ออกแบบ แต่สถาปนิกเนี่ยตุ๊กจะไม่ allow ให้ เจอลูกค้าตรงนะเพราะเวลาลูกค้าเจอสถาปนิกเหมือนโทรตรงคุยกันนะคะ เขาจะชอบ ฟุ้งอะ พอลูกค้าบอกอย่างได้อย่างนี้สถาปนิกก็ทำชอบทำอยู่แล้วใช่ไหมก็ทำขีดนั่นเพิ่มขีดนู่นเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วอันที่สองก็คือ คิดแล้วไม่เก็บเงินเพราะสถาปนิกไม่รู้ว่าอันนี้คืองานเพิ่ม ผมขอบัว สามเส้นขีดแล้ว เราไม่บอกเรานะเราก็ไม่รู้หรอก แต่ลูกค้าได้ไปแล้ว แล้วลูกค้าจะไม่ชอบคุยกับเซลล์เพราะไอ้อาก็จะเก็บเงินถูกไหมก็จะยิงตรงเข้าสถาปนิกกูก็เลยห้ามให้ contact สถาปนิกกับลูกค้าเด็ดขาด ถ้าลูกค้าอยากเจอสถาปนิกให้มานัดที่เซลล์แล้วให้เซลล์พาไป หรือมาที่ออฟฟิศก็ต้องมีเซลล์ประกบเพราะปุ๊กเคยเจอบางคนอยากได้รางน้ำอยากได้รางน้ำปูนก็บอกสถาปนิกว่าอยากได้รางน้ำปูนนะแต่ขอดูสวยเลยนะแล้วรอบอาคารเลย ซัดไปเป็นล้านเลยสถาปนิกก็ไม่รู้ก็ไปขีดไง พอแบบทำก่อสร้างจริงแล้วก็เอ๊ะทำไม budget มันมันมันได้เท่านี้อ่ะทำไมมันไม่เหมือนตอนขายพอมาดูแบบโอ้โหแบบขีดให้เขาเต็มเลยก็เลยออกกฎว่าห้ามให้สถาปนิกรับโจทย์ลูกค้าตรงเนาะทีนี้ rate ที่ถามตอนแรกว่า rate rate การออกแบบ บ้าน ปกติรับสร้างบ้านนะคะ จะออกแปลนก่อน ออกแปลนเสนอราคาเลย พอออกแปลนออกเสนอราคาแล้วจากนั้นถ้าลูกค้าโอเคราคา ให้ลูกค้าจอง แล้วค่อยขึ้นรูปด้าน รูปด้านก็คือรูปสวยๆเนาะสี่ด้านหรือว่า SketchUp เรียกว่า SketchUp rate การออกแบบบ้านก็คือแปลน สามพัน บาท ก็คือแปลนชั้นหนึ่ง ชั้นสอง อันนี้เป็นบ้านไม่เกินสามร้อยตารางเมตรก่อนเนาะ แต่ถ้าลูกค้าจอง ขึ้นรูปด้าน บวกให้อีก สองพัน เท่ากับเราจ่ายคุณ ห้าพัน ถ้าคุณขึ้นทั้งแปลนทั้งด้าน ทำไมถึงต้องเบรกระหว่างแปลนกับรูปด้านเพราะว่าบางทีลูกค้าดูแปลน และอาจจะไม่ซื้อเราได้เราจะได้จ่ายเขาแค่ สามพัน แต่ถ้าสมมติลูกค้าจองขึ้นรูปด้านต่อ เราบวกให้อีก สองพัน คุณก็ได้แปลนกับด้านแล้ว แบบยื่นอนุญาต ก็คือแบบก่อสร้างนี่แหละเขาคิด ห้าพัน การเขียนอย่างเดียวนะคะไม่รวมกับเซ็นนะ ถ้าเซ็น เซ็นออกแบบ เขาคิด ห้าพัน บาท คุมงาน ห้าพัน บาท บ้าน น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรไม่ต้องมีวิศวกรคุม สถาปนิกคุมคนเดียวได้ แต่ถ้าบ้านเกินหนึ่งร้อยห้าสิบต้องมีวิศวกรคุมงาน ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีวิศวกรคุมงานมันจะกลายเป็นคุณต้องให้วิศวกร เซ็นคุมงานสถาปนิกเซ็นคุมงานแล้วออกแบบ แล้วก็วิศวกรออกแบบคุณจะเจอทั้งหมด หมื่นห้าพัน ทันที นี่คือแหล่งราคาที่ไม่แพงนะบางคน ทีนี้วิธีการทำงาน เวลาเราจะขายรับสร้างบ้านอะค่ะ เราคงไม่สามารถจะไปแข่งกับ ซีคอนแลนดี้โฮมได้เนาะ พวกนั้นคือ แบบบ้านเป็นสองร้อยสามร้อยแบบสี่ร้อยแบบเปิดมาสี่สิบปีอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ไปแข่งเขาไม่ได้ละ วิธีก็คือเราต้องดูก่อนว่า เราจะ ขายใคร และแบบบ้านแบบไหน สมมติวันนี้คุณอาจจะบอกว่าคุณอยากขายพูลวิลล่าอย่างเมืองหัวหินอย่างเงี้ยคนขายพูลวิลล่าอาจจะแบบขายดีเลยก็ได้ หรือคุณบอกว่าจะไปทำต่างจังหวัดอยากขายบ้านชั้นเดียว ฉันจะเก่งบ้านชั้นเดียว บางคนบอกฉันจะเก่งบ้านโมเดิร์น ใครจะสร้างบ้านโมเดิร์นต้องนึกถึงฉัน หรือใครจะสร้างบ้านสำเร็จรูปต้องนึกถึงบริษัทปุ๊กที่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ย เราต้อง scope ลงมาให้แคบนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเราจะสู้คนอื่นยากเพราะเรามาใหม่ จะเป็นคนทำงานใช่ไหม แล้วเขาต้องการเขาพวกนี้มีครอบครัวใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือกลุ่มที่คุณต้องคิดแล้วว่าถ้าคุณรับสร้างบ้านแบบบ้านมาตรฐานของคุณจะเป็นอะไรแล้วค่อยๆเติมค่ะค่อยๆเพิ่ม อืม ก็จะได้ก็จะได้สินค้ามาอันหนึ่งแหละคุณก็เอานั้นไป ไปขึ้นแบบบ้าน แล้วก็ลองขายดูได้เลยโดยการประมาณการจากที่ปุ๊กให้ฟอร์มไป คุณไปเคาะได้เลย จริงๆไม่ต้องมีแบบเข็มก็ได้นะคุณบอยก็รู้อยู่แล้วว่าต้องแบบ mark ยังไงใช่ไหมก็ mark ตามจุดเสาไปเลยนับเข็ม ราคาเข็มอันนั้นของปุ๊กน่าจะอัปเดตแล้วใช้ได้เลย แล้วก็ประเมินเลยว่าบ้านหลังเนี้ยราคาเท่าไหร่ แล้วก็ทำออกขายเลยทำ เฟซบุ๊ก ลงขายได้เลยถ้าเรายังไม่มีที่ดิน รับสร้างบ้านที่ไหนก็ได้ แต่ว่าก็ต้องมีเอ่อจดทะเบียนบริษัทแล้วก็จดแวต อืม